อ้วนแล้วยังไง มีแฟนแล้วกัน
หนูก็คือไม่ได้อ้วนนะ แต่คือเราเป็นคนมีสะโพกอะไรเงี้ยสะโพกเรามาก็38แหละ อกเราก็มา เคยฟังเพลงพี่ไฮไหมล่ะ
เชฟมาก
อย่างนั้นน่ะ เคยทำ IF แล้วเคยทำ IF แล้วแบบไปยืนไม่มีสมองอยู่ในกองอ่ะแบบ บทอะไรวะ
เป็นนางเอกสาวสวยที่ถูกจับตามองเรื่องหุ่นมาระยะหนึ่งแล้วนะคะสำหรับสาวโบเมลดาสุศรีที่ระยะหลังๆค่ะถูกมองว่าปล่อยให้ตัวเองมีรูปร่างอวบขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะจนเธอเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์อย่างแซ่บจนกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลเรื่องที่ถูกทักว่าอ้วนค่ะทั้งนี้ล่าสุดนะคะสาวโมเมลดาได้มาร่วมงานวิสาขบูชาลำลึก111 ปีชาตการครบ 18 ปีพระมงคลสิทธิการหลวงพ่อพูนละสังขารที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมโดยหลังจากจบพิธีการต่างๆนะคะสาวโมก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวค่ะโดยกับคำถามที่แซ่บนะคะที่เธอเคยตอบว่าอ้วนแล้วไงอ้วนก็มีแฟนโดยเรื่องนี้นะคะเจ้าตัวก็บอกว่าอันนั้นนะพูดเล่นนะคะแล้วก็บอกว่าทุกคนบอกว่าเหมือนเป็นตัวแทนหลายๆคนทั้งดาราและก็ไม่ใช่ดาราทุกคนเลยบางทีเราก็รู้ว่าเราเนี่ยอ้วนแต่มันจะมีคนที่ใจดีมาบอกเราเราก็น้อมรับฟังแต่ใจเราก็รู้ว่าอ้วนแต่มันไม่ได้ลดง่ายๆถ้ามันลดง่ายก็คงผอมกันแล้วแหละเราก็อยากผอมเราก็อยากหุ่นดีแต่ว่าตอนนี้เราแฮปปี้กับสิ่งที่เราเป็นอยู่แต่ก็จะพยายามทำให้ได้อย่างที่ทุกคนคาดหวังไว้นะคะจริงๆก็ควบคุมน้ำหนักอยู่แล้วแต่โบเนี่ยเป็นคนโครงใหญ่เป็นคนเนื้อนมไข่โบไม่ได้อ้วนนะแต่เป็นคนที่มีสะโพกคือสะโพกก็มา38แล้วอกเราก็ เคยฟังเพลงพี่ฮายปะล่ะเอว26อก35อะไรอย่างนั้นเลยคนที่ออกกำลังกายแล้วผอมเขาก็มีความสุขค่ะไม่ว่าใครก็ตามที่มีรูปร่างรูปแบบไหนเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นแบบนั้นเขาเลยแฮปปี้กับสิ่งที่เขาเป็นแบบนั้นนะตอนนี้เราก็แฮปปี้นะ
มันเป็นไวรัลเลย
อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะพูดเล่นอันนั้นน่ะพูด
Feedback feedback เป็นยัง
เออ
เล่น
ไงบ้างที่เราแบบรับมาเก็บไว้
ทุกคนก็บอกว่า เออ เหมือนเป็นตัวแทนของหลายๆคน
อืม
ที่แบบ
ตัวแทนดาราใช่ไหม
ทั้งดาราทั้งคนทุกๆคนเลยค่ะ
อืมอืมอืม
ที่แบบว่าเราบางทีเราก็รู้แหละว่าเราอ้วนน่ะ แต่มันก็จะมีแบบ คนที่ใจดีมาบอกเราอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็น้อมรับฟังนะ แต่ในใจเราก็แบบ เออรู้ว่าอ้วนแต่มันก็ไม่ได้ลดง่ายๆอะถ้ามันลดง่ายก็คงเห็นว่าเราผอมกันแล้วแหละ เออเราก็อยากผอมเราอยากหุ่นดี แต่ว่าณตอนนี้เรา happy กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ แต่ก็จะพยายามทำให้ ตามดั่งที่ทุกคนคาดหวังไว้นะฮะ
แสดงว่าจะลดหรือ
จริงๆก็ควบคุมน้ำหนักอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าโบเป็นคน โครงใหญ่อะมันไม่ใช่แบบว่า คือเป็นคนมันเนื้อนมไข่อะมัน
เราจะบุกเบิกเป็น beauty standard นางเอกยุคใหม่ที่แบบคนแบบนี้อะไรแบบนี้บ้างไหม
จริงๆแล้วอ่ะ หนูก็คือไม่ได้อ้วนนะ แต่คือเราเป็นคนมีสะโพกอะไรเงี้ยสะโพกเรามาก็38แหละ อกเราก็มา เคยฟังเพลงพี่ไฮไหมล่ะ
เชฟมาก
อย่างนั้นน่ะ อย่างนั้นเลยแบบเอว26 อก35อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อย่างนั้นเลย
แต่มันเป็น
เนาะ
มัน toxic งาน
มันเป็นสัญญาณบ่งบอกคนมีความสุขใช่ไหมคะ
คือ คนที่ออกกำลังกายแล้วผอมเขาก็มีความสุขค่ะ ไม่ว่าใครก็ตามที่มีร่างกายรูปแบบไหนอ่ะเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็นแบบนั้นเขาเลย happy กับสิ่งที่เขาเป็นแบบนั้นนะตอนนี้เราก็ happy นะแต่เราก็เราก็อยากหุ่นดีเหมือนกันเราก็อยากผอมแต่เราทำงาน7วันไม่มีเวลาออกกำลังกายทำได้แค่กินน้อยแหละแล้วก็ถ้าจะออกกำลังกายก็คงได้แค่แบบเดินขึ้นลงบันไดตามกองอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น เราก็อยากจะ balance ชีวิตในการออกกำลังกายเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ว่างจริงๆแบบ เห็นใจเราหน่อยเราก็อยากออกกำลังกายเธออยากกินแบบกิน clean แต่ไม่มีเวลาก็กินอาหารกองอะไรเงี้ย
มันไม่มีแรงใช่ไหมคุณคือไม่มีแรง
ใช่พี่เคยทำ IF แล้วเคยทำ IF แล้วแบบไปยืนไม่มีสมองอยู่ในกองอ่ะแบบ
อืม
บทอะไรวะ แล้วก็ลองกินแบบทำมาหมดแล้วนะแบบกินน้ำอย่างเดียวใน1วันเพื่อที่จะล้างนู่นนี่นั่น ก็ไม่มีสมองเหมือนกันเพราะว่างานของเรามันเกี่ยวกับพลังงานเกี่ยวกับบทใช่เกี่ยวกับการจดจำแล้วทำงานก็คือตื่นตี 5ทำงานแต่งหน้านู่นนี่นั่นก็คือแบบ6 โมงเริ่มแต่งหน้ากินข้าวแล้วก็9 โมงถ่ายนี่ค่ะเสร็จก็4 ทุ่ม4 ทุ่มนี่คือปกติแต่ถ้าไม่ปกติคือเที่ยงคืนมันต้องไปอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะถึงบ้านกว่าจะนอนกว่าจะสระผมเป่าผม คือตอนนี้จะบอกว่าร่างกายเราอะสู้มากมันสู้กับตัวเองมากก็ต้องขอบคุณร่างกายนะคะ
ฉันทำมาหมดแล้วเธอ
ทำหมดแล้วก็ถ้าอยากให้แบบหุ่นดีก็ส่งมาเลยอย่างที่บอกอ่ะส่งมาเลยวิธีอะไรเงี้ยข้าวเข้าคลีนก็จัดมาเดี๋ยวรีวิวให้
แต่เอาจริงๆเราเป็นแบบนี้เราก็ คือโอเคแล้วหมายถึงว่ารูปร่างแบบนี้เราพอใจเราสวยแล้วหรือว่ายังไงโบ
โห ไม่อยากจะพูดแบบให้คนหมั่นไส้นะ
อืม
แต่แบบ คนรอบตัว
ก็จะพูด
<laughs> ก็บอกว่าหุ่นดีแล้ว สะโพกสวยมากทุกวันนี้คนเดินมาตีสะโพกตลอดคิดว่าแบบใส่เสริม
อืม
ทุกวันนี้ใส่เก็บค่ะเพราะว่าสะโพกใหญ่
ใหญ่
นั่นแหละฮะเสื้อผ้าก็จะแต่งตัวยากนิดนึงเพราะยุคสมัยนี้ต้องใส่เสื้อเล็กๆเนาะเราก็จะแบบ เล็กปั๊บหด เราก็จะ เราก็จะเป็นตัวแทนของสาวที่ มีเนื้อนมไข่ให้เขาได้ดูว่าแต่งตัวอย่างนี้น่าจะเหมาะกับเขานะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแฟนเราให้กำลังใจเรายังไงบ้างแบบเวลาคนเขาทักว่าแบบเออแบบ มีน้ำมีนวลหรืออะไรอย่างเงี้ยคุยกับแฟนไหม
ไม่นะ ไม่ค่ะเขาจะไม่ได้แบบบอกว่า <laughs> เขาจะไม่บอกว่าชอบหรือว่าอะไรแต่แค่เขาจะบอกว่าถ้าออกกำลังกายได้ก็ดีเพราะนางอ่ะเป็นคนออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
อุ้ยไม่น่าเชื่อ
เราก็ได้ถ้าว่างก็จะไปออกให้แต่มันไม่ว่าง
แต่เล็กก็ดูกินเยอะอยู่นะ
พี่เล็กกินเยอะแต่ออกกำลังกายหนักมากหนักแบบมากๆพี่แบบเล่นบอลเล่นบาส
อืม จังฟูดด้วย ไม่ เห็นลงเลยอ่ะ ลงแต่ของกิน เออจริงไม่ลงเลย เออไม่เห็นลงมุมนี้เลย
คือ เขาไปคนเดียวมันก็ไม่มีใครถ่ายให้อะไรเงี้ย
เออ
แต่ออกหนักจนแบบหนูว่าพี่ไปเลยหนูไม่ไหววิ่งวิ่งไม่หยุดอ่ะเราก็คือวิ่งเสร็จเหนื่อยก็เราก็พักอะไรเนี้ยแต่คือเขาวิ่งจนแบบครบกิโลครบอะไรของเขาหนูก็โอ้ไปเลยค่ะหนูวิ่งคนเดียวได้พี่ไม่เป็นไร
เราก็เป็นนางเอกยุคใหม่ไปสวย
เออมันก็ต้องมีให้เห็นหลายๆแบบแหล้วค่ะว่า ความสวยคนเรามันไม่ได้ต้องเหมือนกัน เราก็ต้องแตกต่างบ้างอย่างเช่นเราไม่ใช่คนแบบ เรียบร้อยแต่ว่าเราเป็นคนรู้กาลเทศะแล้วก็เป็นตลกอะไรเงี้ยเออเราก็จะไม่ไปทับลายใครที่แบบว่าทำตัวเรียบร้อยอะไรเงี้ย
ๆพอเห็น feedback แล้วมีกำลังใจจะลดหรือว่ายังไงบ้างไหม feedback จากวันนั้นที่แบบคนแบบคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบเลย
คือจริงๆแล้วอะเป็นคนรักษาสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็กินอาหารที่ค่อนข้างโอเคไม่ได้กินแบบว่า
ตามใจปาก
เออขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ตามใจปากก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็สิ่งที่เราทำอยู่มันค่อนข้างโอเคแหละแต่ว่ามันอาจจะเห็นผลช้ามันจะไม่ได้เห็นผลแบบว่าเธอทำไมไม่ผอมแล้วพรุ่งนี้มาผอมเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบไปพึ่งทางการแพทย์อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะเคยคิดจะลองไปทำแต่ว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้างเยอะมันค่อนข้างแบบ ไปโรงพยาบาลเลยอ่ะก็เลยเออรู้สึกว่าเออ
หมายถึงว่าเราเคยทำเหรอ
ธรรมชาติดีกว่า ไม่เคยคิดจะทำมีคนเสนอ
เคยเห็นไหมเคยเห็นคนอื่นทำแล้วเราก็เลยอ๋อ
ใช่ หนูก็ถามแหละว่าถ้าสมมติเราทำอันเนี้ยฉีดปากกาอย่างที่เขาทำกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างอาหารเป็นพิษเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่ได้อยู่ในการควบคุมของแพทย์จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ เอาจริงๆทุกวันนี้ยังไม่มีเวลาเข้าคลินิกไปให้วิตามินอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะไปฉีดให้มันต่อเนื่องก็น่าจะไม่ได้ ค่ะ
โอเคแต่เนอะแต่ต้าเหนิงคือผอมผอมเอาผอมเอานะ
โอเค
ต้าเหนิงอะทรงเขาแค่
แม้จะดูอวบมีน้ำมีนวลมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือความสวยของสาวโบเมลดาที่สวยประจักษ์จริงๆค่ะคุณผู้ชม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ